สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คนเฝ้าไร่นะคะ คลิปนี้รีวิว อ่าเฮ็ดวงล้อนะคะ รถไถเดินตาม สำหรับฉีดพ่น ยาในนาข้าวนะคะ อันนี้เป็นวงล้อของ รถไถ เดินตามเฮานะคะ ชุดนี้เป็นของ ลูกค้าพิษณุโลก เป็นสั่งเขามานะคะ ชุดสี่ล้อพี่น้องอยากได้สองล้อก็มีนะคะ สี่ล้อก็มีนะคะ สิเอาตะ ล้อนาล้อนาจะมี เป็น ติด ติดตะขาบให้นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ติดเล็บให้เหลือล้อหน้าจะติดเล็บให้นะคะ ล้อหลังนี่สิเป็นบ่ได้ติดเล็บ อันนี้ เหลือติดเล็บนะคะ ติดเล็บแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะขัดพ่นสี ก็สิได้ส่งให้ทางลูกค้าทางพิษณุโลก นะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ชุดต่อไปเป็นของ พ่ออ้วน บ้านยังก่อ พ่ออ้วนบ้านท่าสำราญอำเภอเซกานะคะ เพิ่นสั่งวงล้อผ่าศูนย์กลางเมตรสามสิบแม่นบ่ ของ ทางพ่ออ้วนบ้านท่าสำราญอำเภอเซกานะคะแต่ว่าของลูกค้า พิษณุโลกมีวงล้อ ผ่าศูนย์กลางนะคะเมตรห้าสิบ ตัวนี้จะเป็นเมตรห้าสิบนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิ มักวงใหญ่วงน้อยผ่าศูนย์กลางเท่าใดสั่ง สั่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทางเฮา จัดเฮ็ดให้นะคะ เสริมวงหน่อยให้น้ำนะพี่น้อง แฉก วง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 ล้อจะใส่เป็นเหล็กเผานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว่างก่อน นะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กเผาตัน หกหุนนะคะ ส่วนซี่เผาตันหาหุน หาหุนมาซับ กับ อ่าซี่หุนนะคะ ขั้นสีใส่หาหุนไรกับสีนัก เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็ซับกับซี่หุนเผาตันคือกันนะคะเป็นเหล็กเผาตันทั้งหมด แล้วก็เพื่อ ล้อสิได้ บ่ บ่ย่านพี่น้องเนาะให้มันแข็ง ซับ วงตัวนี้เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนี่นะคะ ยึดไว้ เพื่อวงล้อสิได้แข็งนะคะ เราก็สิซับ วงสี่หุน เข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ สิ่งที่ จะมีติดล้อไปนำก็คือดุมนะคะ ทุกล้อเราจะแถมดุมตัวนี้ไปให้ นะคะ ทุกล้อจะมีกระบอกเชิงว่าแถมดอกพี่น้องมันเป็นชุดของมันเลยนะคะ สิมีดุมตัวนี้ไปให้นะคะ นะคะดุมของ รถไถเดินตามเฮา พี่น้องก็ใส่น็อตขันยึดนะคะ แล้วก็ เนาะ เดี๋ยวกันเด้อ จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ช่วงช่วงทางนี้ก็ นี่ ไปยึดเข้ากับ ล้อรถไถเดินตามเฮานะคะ ส่วนทางนี้ก็ยึดกับล้อเหล็กตะขาบนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ พี่น้องสั่งจองกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพิ่นว่าเฮ็ดนา ทางคุณพ่อเสกาเฮ็ดนาเป็นร้อยกว่าไร่ สิเอาไป เฮ็ดเป็นรถฉีดพ่นยาในนาเขานะคะ เอารถ ไถหน่อยเฮาลง นี่ล่ะใส่วงล้อนี่ เดี๋ยวอันนี้ก็บ่ทันเสร็จเนาะค่ะพี่น้องเหลือติด ติดเล็บ
ไฟกระดับ
ไฟดับบ่ โชคดีเลยมือบ้านกับไฟดับ โอ้ย งานกำลังเร่งไฟกระดับดูช่วงหน้าฝนนะคะ เหล็กก็ขาด พี่น้องเอ้ยสั่งเหล็กเหล็กขาด ขาดบ่พอแถมยังแพงอีก เหล็กอีหยังปีนี้มาขึ้นคักขึ้นแน่ แต่ว่าของเต้เฮาก็ยังเฮ็ดตลอดมื้อนี้ส่ง ภาคใต้จังหวัด
ปัตตานี
ปัตตานี เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายๆ
สำหรับของเต้คนเฝ้าไร่ครับมื้อนี้ ครับช่วงบ่ายๆขาสีแห้งครับฝนตกสีบ่แห้งง่าย ครับตอนบ่ายครับส่งให้แน่นอนเด้อพี่น้องทาง อำเภออำเภอหยังก่อนไงปัตตานีไหม
ปัตตานี อยู่ในไลน์เบิ่ง
มายอ อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ครับเพิ่นสั่งเข้ามาครับของเต้เฮาก็สิลงไปพุ่นละปลายด้ามขวาน หาพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ช่วงนี้ภาคใต้เฮ็ดนา
ภาคใต้กำลังสิลงหน้าไถนาหุดแล้วครับตอนนี้
อืม
ครับสำหรับล้อเหล็กขนาดใหญ่ครับพี่น้องใส่ตามใจสั่งครับตามที่พี่น้องสะดวก ในพื้นที่ของการใช้งานพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นเมตรห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเซนติเมตรครับหรือว่าสิเป็นเมตรสามสิบจังสี่สี่สิบจังสี่ครับ พี่น้องต้องการขนาดใดใส่ใดครับสั่งเข้ามาได้ ครับสำหรับชุดที่แล้วครับพอสมัยอาทิตย์ตั้งครับจากเสรภูมิเอาไปครับกำลัง ตัด แต่งเกี่ยวกับ อุปกรณ์สาลีครับใส่อยู่ตอนนี้ครับรอเพิ่นส่งคลิปมาให้ครับพี่น้องจะได้เห็นพร้อมกัน ครับชุดนี้ครับไปที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ครับคุณพี่ทั้ง ลูกเขยหล่าพรหมพิรามครับหนุ่มมุกดาหารเพิ่นสั่งมา ครับก็จะได้ส่งให้เพิ่นครับก็คาดว่าคงจะบ่เกินมือสองมือนี้ละครับมื้อนี้คงจะปิดงานตัวนี้ได้อยู่ ครับแล้วก็ชุดต่อไปครับคุณพ่อเกษมครับพ่ออ้วนทางบ้านท่าสำราญ ครับทางบ้านดงสารท่าสำราญพุ่นล่ะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับเพิ่นสิเอาไปใส่ฉีดพ่นยาในหน้าเขาอยู่ทงตะวันฟาร์มพุ่นละ ครับก็คงจะเป็นรอบ อ่าต่อไปครับเป็นชุดต่อไปครับหลังจากชุดนี้เสร็จสิ้นก็จะเป็นชุดต่อไปจากชุดนี้ครับพี่น้องที่สนใจอยากสิได้ครับติดต่อกันเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองขอบคุณสำหรับการกดติดตามครับบ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์ครับในเพจในลิงก์ครับหรือว่าใน YouTube ครับ Facebook ครับอันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องที่ให้การสนับสนุนผลักดันของเต้คนเฝ้าไร่ด้วยดีเสมอมาครับสินค้าชิ้นนี้ครับถือว่า ครับพี่น้องกำลังให้ความนิยมครับสำหรับล้อเหล็กคนเฝ้าไร่ ครับก็ติดต่อเข้ามาก็แล้วกันครับในการใส่งานในหน้าเขาครับในภาคของอุปกรณ์ฉีดพ่นสารเคมีครับในหน้าเขาครับลุยลมได้บ่มีปัญหาครับ ในการใช้งานครับ แข็งแรงทนทานครับอันนี้บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับการออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักครับที่ อ่าประมาณว่าซ้ำกับพี่น้องใส่ในหน้างานจริงนั่นแหละครับคือ คงจะบ่เกินถังสองร้อยลิตรสองถังก็จะประมาณนี้ครับหรือว่าถังหนึ่งก็บ่มีปัญหาครับในการออกแบบของเฮาครับเพื่อน้ำหนักไว้แล้วสามเท่าโตครับสมมุติว่าพื้นที่จริงรับได้สองถังครับ ในการใช้งานครับการออกแบบมาเพื่อเพื่อไว้แล้วสามเท่าก็คือคูณสองเข้าไปประมาณหกถังครับการรับน้ำหนักถ้าสมมุติว่า รับน้ำหนักห้าร้อยโลครับเราจะเผื่อไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลครับสามเท่าของการใช้งานจริงครับอันนี้ก็บ่ต้องห่วงเด้อครับว่าพี่น้องจะเอาไปแล้วใช้ได้แท้บ่อีหลีบ่ครับอันนี้ก็อยากให้มาเบิ่งเด้อตาพี่น้องเองครับมาหากันครับ confaorai ครับตั้งอยู่บ้านเลขที่สองห้าเก้า ครับหมู่ที่สิบหกตำบลหนองหลวงอำเภอฝอไร่จังหวัดหนองคายกับติดต่อกันเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองครับทักเข้ามาได้คุยเข้ามาได้ครับที่ อ่าบ่สิเป็นการโทรหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาในคลิปหรือว่าพี่น้องจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้คือกันครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เท่านี้ซะก่อนครับคลิปต่อๆไปก็ติดตามในส่วนของการใช้งานครับที่เป็น คลิปการเดินงานใส่ ก็คงจะได้นำมาฝากพี่น้องเป็นขั้นตอนต่อไปสวัสดีครับ